นายมิตรชัยมีชัย ประธานกลุ่มโรงเรียนปทุมราชใต้ นายวิชัยเรืองสา รองประธานกลุ่มโรงเรียนปทุมราชใต้ นายนิรันดร์ลาภสาร เลขานุการกลุ่มโรงเรียนปทุมราชใต้ และคณะผู้บริหารสถานศึกษา ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รั้วโรงเรียนกลุ่มโรงเรียนปทุมราชใต้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ กลุ่มโรงเรียนปทุมราชใต้ ประกอบด้วยโรงเรียนที่อยู่ในเขตพื้นที่ ตำบลห้วย ตำบลลือ อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ มีจำนวนทั้งสิ้น 15 โรงเรียน ดังนี้ โรงเรียนบ้านนาผางวิบูลราชสามัคคี นายมิตรชัยมีชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาผางวิบูลราชสามัคคี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยคุรุประชาคาร โรงเรียนบ้านนาผางวิบูลราชสามัคคี มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 16 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 150 คน ผลงานดีเด่น โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร โรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับ 3 ดาว โรงเรียนบ้านห้วยคุรุประชาคาร โรงเรียนบ้านห้วยคุรุประชาคาร มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 9 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 75 คน ผลงานดีเด่น ได้รับการประเมินภายนอกรอบที่ 5 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ. โรงเรียนบ้านโศกใหญ่ นายวิชัยเรืองสา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโศกใหญ่ และรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำน้อย โรงเรียนบ้านโศกใหญ่ มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 15 คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 120 คน ผลงานดีเด่น โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร โรงเรียนต้นแบบสุขาดีมีความสุข ประจำปี 2568 โรงเรียนบ้านคำน้อย โรงเรียนบ้านคำน้อย มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 5 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 23 คน ผลงานดีเด่น โรงเรียนต้นแบบสุขาดีมีความสุข ประจำปี 2568 โรงเรียนบ้านสว่างใต้ นางกฤษณาเจริญวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสว่างใต้ โรงเรียนบ้านสว่างใต้ มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 18 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 118 คน ผลงานดีเด่น ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านดอนดู นายภูมิรินทร์รัตนศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนดู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนชาติ โรงเรียนบ้านดอนดู มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 7 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 42 คน ผลงานดีเด่น โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง โรงเรียนบ้านดอนชาติ โรงเรียนบ้านดอนชาติ มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 5 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 28 คน ผลงานดีเด่น โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถมวัย บ้านวิทยาศาสตร์น้อย โรงเรียนบ้านตาด นายชาญศักดิ์ลาหาร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาด รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองสโน โรงเรียนบ้านตาด มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 8 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 71 คน ผลงานดีเด่น โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน โรงเรียนบ้านหนองสโน โรงเรียนบ้านหนองสโน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 5 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 10 คน ผลงานดีเด่น รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านชูชาติ นางจันทรัตน์ศรีหารัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชูชาติ โรงเรียนบ้านชูชาติ มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 7 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 37 คน ผลงานดีเด่น รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนหนองลุมพุกหนองยางสามัคคี นายนิรันดร์ลาภสาร ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองลุมพุกหนองยางสามัคคี โรงเรียนหนองลุมพุกหนองยางสามัคคี มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 15 คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 120 คน ผลงานดีเด่น รางวัลสถานศึกษาอย.น้อย ที่มีผลการดำเนินงานคุ้มครองผู้บริโภค ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพโดดเด่น Best Practice ระดับประเทศ โรงเรียนบ้านแสนสุข นายธวัชชัยสุดาศักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแสนสุข โรงเรียนบ้านแสนสุข มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 58 คน ผลงานดีเด่น นักเรียนมีความสามารถด้านกีฬา รักเรียน มีคุณธรรมจริยธรรม ผ่านการประเมินประกันคุณภาพของสมศ. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น คะแนน NT และ RT เพิ่มขึ้น โรงเรียนบ้านลือนาคำ นายวัชระเสนสม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลือนาคำ โรงเรียนบ้านลือนาคำ มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 14 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 107 คน ผลงานดีเด่น โรงเรียนบ้านลือนาคำ เป็นโรงเรียนต้นแบบลูกเสือสู่ศตวรรษที่ 21 ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ถึง 2569 โรงเรียนบ้านเกษมสุข นางสุภาพรละพรหมมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกษมสุข รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเลิกอุดมอู่สะเภา โรงเรียนบ้านเกษมสุข มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 10 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 96 คน ผลงานดีเด่น โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง โรงเรียนบ้านเลิกอุดมอู่สะเภา โรงเรียนบ้านเลิกอุดมอู่สะเภา มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 5 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 20 คน ผลงานดีเด่น โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว ความสำเร็จของสถานศึกษาที่เกิดขึ้นมิใช่ความสำเร็จของผู้ใดผู้หนึ่งเพียงเท่านั้น แต่เกิดจากความมุ่งมั่น ร่วมมือกัน ทั้งจากผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้ปกครองและชุมชน ที่ได้ร่วมกันพัฒนานักเรียน ที่จะเป็นกำลังสำคัญของชุมชน และประเทศชาติของเราสืบไป